100 บาท 100 บาท
ต้าวหยอง แบตเต็มเต็ม
100 บาทหอมแก้มได้ไหมอ่ะ
เต็มเต็ม
เออ
เขาบอกนะ
อ่ะ100 บาทตามตกลงได้ไหม ไม่ได้หรอ
แต่แก้มลูกชายช้ำหมดไปเลย
ไม่เป็นไรแค่จะหอมแก้มเฉยๆแต่ผู้หญิงไม่หอมนะน่ารัก นี่มีมอง
เจ๊เจ๊เจ๊ เดี๋ยวตัวไหนตัวไหนอีเสียอีเสียอีเสีย ตกใจนะ ถ่ายรูปไปเร็วเร็วเร็วถ่ายรูปเร็วละ
โอ้ยคนร้องเพลงหายหมดเลย เอาไหม100 บาท
กำลังใจให้นะครับ
ไม่ได้
เอาไม่ได้ ก็ไม่เอา
ไปละเพลง จากแก
อยากไป
FC FC เราถ่ายรูปอยู่
ไปไปได้แล้ว
ไอ้ส่งไปได้ไอ้ ถ่ายรูปไปเนี่ย
เล่นเกมไหม เขากลัวดึกไง
ห้ามเล่นเกมมาลูกไปนอนลูกนะ วันนี้ถ่ายหนังแต่เช้า
โอ้ยถ่ายรูป FC อยู่
ไปกันทีแนะนำเจ้าตลอดได้ไหมพูดเลยร้องเพลงเดียวเธอ
นี่แทนที่ผมที่เจ็ดที่ชวน
จับเกียรติของแม่น้องลุงแม่ ใช่ว่าเจ้าเกียรติ
บอก
จับเกี่ยวจับเกี่ยว
จับมือจับมือเปิดซองวันแรกของสายหนังบอกเลยนะให้เขา
ไอ้เต้า
ไม่หยอง
เอาไปเลยเดี๋ยวรอน้องนิ่ม
ไม่เขาเปลี่ยนที่ลูกบอกให้เขาเปลี่ยนบอกกับพ่อให้โชว์ในเพจก็ได้ โชว์บ่อยๆนะลูกนะกลับแล้วนะลูก นอนนะห้ามเล่นเกมนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่มี
ไอ้บอ
เดี๋ยวเอาไหม
ไปเลยบอ
วันนั้นน่ะ วันนั้นเขาตีกันนี่น้องหนี เอา ได้ถ่ายบอ ที่จะถ่าย แล้วก็ไปตาม
น้องเสียไม่อยู่
น้องต้าน้องต้า
เนี่ย
นี่เนี่ยนี่ เดี๋ยวเป็นไง
อ้อมที่คนอยู่ใน TikTok นะคนเนี้ย
ไม่ได้นะ
พี่หายยัง พี่ต้องเข้าไป
เดี๋ยวไป
เห็นไหมเห็นแล้วไหม
บอกมาเสียแล้วเนี่ย
ไหนวะ เอาตาม
ก่อนนี่ไม่ได้กลัวไฟดูเลย
อะไรนะ
พี่เขาบอกว่าไฟรั่วนะเฮ้ย ที่ยืนดิ้นๆอยู่ไม่ใช่อะไรนะ ไปช็อต แล้วยอง นี่ไงนี่ไง ติดตาม เฮ้ยลูก แม่มาละลายเลย พี่สามีที่ใคร
จี จี้หรอ อยากได้ เราขออีกรูป
แฟนคลับ
ขออีกรูปนึง
นี่แน่นี่
อันนี้
ขอรูปอยากถ่ายด้วยอยากน้องก็
ขอรูปด้วยนะ ขอรูปด้วย
เธอติดเฟรมฉันทำไม เออฉัน
พี่แม็ก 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 พี่แม็กโหดร้ายมากอ่ะ ชอบแบบว่า กินหมูกระทะตอนเที่ยงคืนครึ่งอ่ะ พี่แม็กชอบแบบว่า
นี่ไง ก็อยู่นี่ไง
เอาแล้วพกกระเป๋าคู่ใจมานำ